Audio Jungle.
อัดอะไรใช่ไหม โอเค สวัสดีกับทางห้องส่งนะครับ ผมนายโชคชัยไข่เรืองแสงพิธีกรภาคสนามประจำรายการในวันนี้นะครับผม โอเค และตอนนี้นะครับผมผมก็อยู่นะสมรภูมิรบแห่งหนึ่งในยุโรปนะช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผม เป็นสมรภูมิที่ค่อนข้างเดือดเลยทีเดียว ถ้าดูจากข้างหลังผมนะครับ ก็นั่นแหละครับ เดือดมากนี่ผมก็ยังระแวงหัวอยู่เลยนะเนี่ย อืมจะว่าไปแล้ว อะไรวะนั่นน่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองสัมภาษณ์ทหารแถวนี้นะฮะรู้สึกยังไงกับสงครามนี้บ้างครับ เขาไม่ตอบเราด้วยครับ โอเคเราไป ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนายเจแตก BB STRIKE TV อีกแล้ว วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม World War Two Tank Simulator นะครับผมเป็นเกมแนว Role Play Military ที่สุดแสนจะ ลำบากนะครับผมทำให้คุณได้รู้สึกว่าคุณอยู่ในคอนเสิร์ตของแอดคาราบาวตอนร้องเพลงบัวลอยนะครับผม และเกมนี้ก็มียานพาหนะมากมายคุณได้เลือกเล่นหลายแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็น รถถัง รถถังแมลงสาบ รถถังล้อยางติดปืนกล และรถถังคันเท่าควายนะครับผม เชี่ยเชี่ยเชี่ยมันยิงระเบิดมายิงระเบิดมายิงระเบิดมามันยิงระเบิดเออ อือหือโอ้แล้วนี่หน้าเหี้ยเลยมันตายหน้าโคตรเหี้ยเลยอือหือโอ้ระเบิดอือหือ แล้วก็ยังมีรถถังปืนใหญ่แบบมีเกราะ รถถังปืนใหญ่แบบไม่มีเกราะ แล้วก็รถเล็กอีกมากมายให้คุณได้เลือกโอ้ชิตระเบิดโอ้โหไอ้เชี่ยรถรางแหกรถรางแหกไอ้เหี้ยวิ่งดิอือหือขาด้วนอื้อหือวิ่งอื้อหือเศษซากกระจาย แล้วก็รถถังแพนเทอร์จีนแดง รถถังในอุดมคติของสตาลิน ขยะ ไหนๆมันก็เป็นขยะแหละเอากูปลูกต้นไม้ให้มึงหน่อยแล้วกันโอเคกูไปแหละ แล้วก็ยังมีรถปืนใหญ่อัตราจรของโซเวียตที่ใช้ยิงไข่อีสเตอร์ส่งให้ฮิตเลอร์ในช่วงหนึ่งเก้าสี่ห้าโอเคเราจะยิงมันส่งไปให้พวกนู้น ยิง อือหือเละตุ้มไป กระดิ่งกระดอนกระจาย แล้วก็ยังมีเจ้านี่รถเล็กที่ติดปืนกลที่สามารถพาคุณไปได้ทั่วทั้งแมป ส่งเท่ใช้ได้ ว่าแต่ตรงนี้ก็ทำอะไรกันวะ อืม ไม่รู้อะช่างแม่งแล้วกัน แล้วก็ยังมีเจ้าสิ่งนี้ ปืนใหญ่เรือรบ แล้วก็โอ airdrop ซึ่ง airdrop ก็จะมีจานข้าวหมา แล้วก็อ่า Panzerfaust ยิงไป ปิ้ว อืมแล้วก็โอ้โอ้โดนกับระเบิด แล้วก็มีไม้นี่ รับระเบิด เดี๋ยวนะ โอ้ไอ้เหี้ยมันจะบาดอือหือเกือบไป เกือบตายแล้วกู รอดไป นะฮะ นี่ก็มีเอ่อไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็ไอ้ที่ยิงเครื่องบินอ่ะเออผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ เออแล้วก็มีไอ้ระเบิดสองอันนี้ของญี่ปุ่น ซึ่งเราเห็นรถถังตรงนี้เราจะใช้ไม้นี่ อ่าวิ่งช้าเข้าไป วิ่งช้าเข้าไป เฮ้ยคนวิ่งช้าเข้าไปเทโนเฮกาบานซา
全てをかけて描く自分にしか出せない色。
บูมอือหือกูตาย ตายจริงๆด้วย แล้วตรงนี้ก็ยังมีปืนใหญ่อัตราจร แล้วก็มีปืนครก แต่รถถังมาอยู่นี่ได้ไงวะ แล้วก็มีไอ้เครื่องหนูวิทยุติดระเบิดของพวกเยอรมันนะ ลองเล่นสักหน่อย อันนี้น่าจะหนุก อันนี้ไม่เคยเห็นที่ไหน น่าจะหนุกแหละ ไปไปไปจองไปจอง รู้สึกเป็นรถบังคับ ติดระเบิด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันจะยิงเรา เฮ้ย เอารถไปก็ โอ้โห แล้วความ อื้อหือ งามไส้แล้ว โอ้ ชิบหาย ชิบหาย รถถอยไม่ทัน โอ้โอ้อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง กูไม่ได้ทำอะไร อื้อหือ กูตาย ให้ไม่ได้อย่างนี้สิวะ เฮ้ยมันจะ restart ลองไงกินเคียนหน่อยดิ ปัง <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูยังเจ้าเลย ไอ้เหี้ย อืมการโดดรถเล่นหนูเข้ายังไงวะ โอ้ โอ้ มีคนใช้ Robux ในการฆ่าทุกคนใน map อืม เออติด ติด bug restart นี่ restart โอ้ อีกแล้วเหรอ โซ่ออกสองแล้วนะเกือบสองแล้ว อืมเครื่องยิงจรวดบนฐานอืมเสร็จกู มึงมึงจะแย่งอะไม่ให้กูกดยิงนะบนนี้ เรียบร้อยไปปิ้วมันจะทิ้งระเบิดใส่กูไปแล้วไปแล้วปี้อือหือเรียบร้อยแตกไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว หวังว่าจะรอดนะ อืมไอ airdrop โอ้มึงอีกแล้วอ่ะมึงอะไรนักหนาวะบ้าน โอ้โอ้ไอ้เหี้ยอีกแล้วฮะ โอ้ช่างแม่งแล้วกูย้าย map แล้วไอ้เหี้ยโอ้เซ็ง โอ้ ปืนใหญ่ โอ้ปืนใหญ่นาซี ไปได้อย่างนี้สิรู้สึกว่ารุ่นทอเออใช่รุ่นทอ ใช่นั่นแหละ ปืนใหญ่อัตราจรที่ใหญ่สุดในเกมนี้ ต้องลองของสักหน่อยละ บรรจุ มีรถมา อืมบรรจุแล้ว มีรถมา มีรถกำลังมากดยิง นั่น อู้ แรงใช้ได้ อืมเตรียมพร้อม บรรจุ ยิง แจ๋วอย่างนั้นแหละ เออมีหนูอยู่ โอเคมันไม่โดนเรา อืม บรรจุต่อบรร มีเครื่องบินมาลองยิงเครื่องบินดูดิจะโดนไหมวะโดนไหมวะ หุ้ยเชี่ยโดนด้วย ฮะ นวัตกรรมใหม่แห่งปตอ อืมใส่รถเล่นใส่รถเล่น เออ กดความช่างแม่งไปต่อ อืมโอ้ ตายได้ไงวะ ช่างแม่งนะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับเกม World War ทู Tank Simulator นะผมอาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมบอกเลยว่าเพิ่งหัดทำแนวนี้โอเคแต่วันนี้ถ้าเกิดใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมและวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
月明かりふんわり落ちてくる夜はあなたのことばかり考えても考えても尽きることも。